เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าได้รับความนิยมมากในแบรนด์ของ โตโยต้า นั่นก็คือ วีออส นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งคันนะคะมาให้เป็นทางเลือกนะคะกับลูกค้าที่ต้องการใช้รถใน segment นี้นะคะในประเภทนี้มีมาแล้วอีกหนึ่งคันนำเสนอคือสีขาว โตโยต้าวีออส รุ่นนี้ที่กำลังจะพูดถึงได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า ได้เป็นตัวมิดนะคะรับรองนะคะว่าใครได้ไปหรือใครที่อยากได้กำลังมองหาฟังคลิปนี้ให้จบจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้เราพามาชมอีกหนึ่งคันสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา วีออส เอาไว้ใช้งานรถ segment ที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดลูกค้าค่อนข้างเยอะนะคะหาเริ่มยากแล้วนะสำหรับมือสองแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ยากก็คือสภาพดีแต่ราคาเบาผ่อนเริ่มต้นแค่ไม่กี่พันบาทนะคะพี่ขาเรามาดูกันชัดๆนะคะมาดูรายละเอียดของตัวน้องกันบอกเลยหั่นจากราคาป้ายแดงลงครึ่งหนึ่งแน่นอนนะคะพี่ๆท่านใดสนใจดูมามาดูต่อกันให้จบนะคะเริ่มต้นจากส่วนของไฟหน้าเห็นไหมได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะนี่มาสวยๆคุ้มๆนะคะไม่มีแตกลายงานแน่นอนยังใสยังกริบอยู่เลยนะคะมาดูในส่วนของ ด้านหน้านะคะพร้อมพร้อมกับไฟตัดหมอกสองข้างให้เรียบร้อยไฟทั้งคู่นะคะไฟคู่หน้านะคะไม่มีแตกไม่มีลายแน่นอนไม่เหลืองนะคะแถมได้ไฟ แอล อี ดี เห็นไหมเป็น Daytime Running Light มาให้ด้วยนะจ๊ะกระจังหน้าสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะสีดำตัดกับสีขาวตัวรถโลโก้มีมาแบบครบครบโลโก้แท้จากโรงงานแน่นอนพร้อมกับกันชนหน้าสวยๆเดิมๆไม่มีแตกไม่มีทำสีแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อสีหรือว่าเก็บสีตามการใช้งานอันนี้ไม่ว่ากันนะคะเพราะน้องปีสิบเก้าปีก็ยังใหม่ใช้งานก็ถือว่าน้อยนะคะสีเล็กสีน้อยเราถือว่า ไม่ไม่ไม่เป็นไรถือว่าแบบว่า เอ่อเป็นการเก็บงานรอยขนแมวรอยใช้ตามการใช้งานอย่างเงี้ยแต่สภาพนะคะบอกได้เลยว่าเดิมๆนะคะโคมไฟไม่มีเปลี่ยนมานะคะตัวโคมเดิมๆนะคะโลโก้อยู่ครบของแท้นะคะทุกอย่างจากโรงงานยังอยู่เหมือนเดิมนะคะมาดูค่ะนี่เห็นไหม แนบชิดสนิทกันนะคะสีนะคะเหลี่ยมคมเห็นไหมคะยังชัดไม่มีช้ำไม่มีทำมาแน่นอนอ่ามาให้ดูกันชัดๆเห็นไหมคะสีนะคะตัวสียังบางอยู่เลยไม่มีเข้าหน้าไม่มีกลับสีแน่นอนนะคะพลิกสีไม่มีนะคะล้ออลอยจากโรงงานนะคะมีครบๆนะคะตัวยางนะคะยางยังอยู่ได้นะคะยังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะยางเป็น หนึ่ หนึ่งแปดห้านะคะหนึ่งแปดห้านะคะหกสิบ อาร์ สิบห้า ยางขอบ สิบห้า นะคะ มาดูด้านในกันนะคะ เห็นไหมคะ โช้คนะคะยังเหมือนเดิมเดิมๆนะคะ ให้เห็นชัดๆเลย อันนี้ก็จะมีแบบว่าสภาพนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ อ่า ส่วนต่อไปพี่ๆมาดูกันจ้า ส่วนต่อไปนะคะ นี่ ที่เราจะดูเพราะว่าเราเห็นภายนอกนะคะ มันก็เหมือนแบบคนอะเนาะ เห็นภายนอก เห็นภายนอกอันดับแรกก็ต้องสวยๆอ่ะกระจกมองข้างพร้อมด้วยไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่เปิดให้ดูกันเลยว่าใช้งานได้ไม่มีหลอกแน่นอน ซื้อยังไงได้อย่างนั้นนะคะ คุณภาพครบครบมาดูค่ะ อ่า เห็นไหมโครงสร้างนะคะ ภาพโดยรวมของฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายของรถนะคะของน้องนะคะ เดิมๆไม่มีแบบไม่มีรอยไม่มีบุบแน่นอนนะคะ ไม่มีแบบเข้าข้างมาแน่ๆนะคะ ชนชนข้างๆเข้าหนักๆไม่มีแน่นอนนะคะ ดูจากไหนสังเกตนะคะ ความเสมอของสีเห็นไหมคะความเสมอของสีไม่มีส่วนไหนที่มันจะเป็นสีที่เป็นขาวโดดนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ถือว่าสีไม่ได้ทำแน่นอน ไม่มีการทำหนักพร้อมเนี่ยเห็นไหมคะติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มกันแดดได้สบายๆเลยนะคะ แบบเปอร์เซ็นต์แบบสบายตานะคะ อ่ามาดูโครงสร้างด้านในนะคะ โครงสร้างของประตูกันก่อน มาดูโครงสร้างของประตูนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ พี่ขาอ่าเม็ดอาร์คเห็นไหมยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะอ่าให้ดูทุกจุดชัดๆ เสมือนว่ามาดูรถเองเลยนะคะ กระจกนะคะ โลโก้ยังอยู่ครบและแท้ๆแน่นอนนะคะอ่าเห็นไหมจ๊ะโครงของประตูไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะพี่ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะคะ โอ้โห สีพิงโกด้วยสวยงามมากนะคะ มาดูตรงนี้นะคะ ตรงเสาหน้าเห็นไหมคะ เสาหน้าอ่าเสาหน้าไม่มีไม่มีไม่มีการขยับของตัวน็อตแต่ใด ๆนะคะ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานสังเกตได้นะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีสีที่มันเปลี่ยนไปไม่มีรอยแกะรอยไขแน่นอนนะคะ พี่คะอ่ามาดูส่วนต่อไปให้ดูกันชัดๆ ให้ดูกันช้าๆน็อตไม่มีรอยขยับสีเดิมแน่นอนนะคะ สติกเกอร์นะคะอยู่ครบนะคะเห็นไหมคะรายละเอียดรถนะคะ มีมาให้ครบเช็คได้นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะอ่าพี่ และต่อไปนะคะ เลื่อนขึ้นมาดูข้างบนกันบ้างดีกว่าเห็นไหมคะอ่าโครงสร้างให้ดูชัดๆกันไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ให้เห็นกันชัดๆนะคะ เข้ามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะ ภายในสะอาดนะคะ รุ่นนี้นะคะเห็นไหมคะ ได้จอมาเรียบร้อยกล้องถอยน่าจะมีมาให้แล้วนะคะ สภาพเดิมๆแอร์ออโต้อัตโนมัตินะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นแบบสไตล์โตโยต้าแท้เลยเกียร์ขั้นบันไดนะคะ เอกลักษณ์สัญลักษณ์โตโยต้า กล่องนะคะ กล่องใส่ของนะคะ ใส่ของหน้าคอนโซลรถนะคะ กว้างๆนะคะ พี่จ๋าพวงมาลัยนะคะอ่าเห็นไหมคะ ปรับลดเสียงได้นะคะ ในพวงมาลัยนะคะ ย้ำๆนะคะ รุ่นนี้เป็น วีออส นะคะ รุ่นมิดนะคะ พี่ขา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ถูกถูกใจสนใจรีบจับรีบจองอยากดูนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่ออิวมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ พี่ ชอบรุ่นไหนทักมาดด้านในสวยๆนะคะ เบาะตึงๆนะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาดยังนุ่มน่าใช้นะคะ มาดูในส่วนของด้านผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ด้านผู้โดยสารกันบ้างเป็นยังไงเอ่ยสภาพก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะคะ พี่ขาบอกแล้วรถเรารับประกันคุณภาพทุกคันนะคะ ตรวจพบว่าชนหนักคว่ำมานะคะ เอามาเลยเอามาจอดไว้เลยนะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวนนะพี่รับประกันสบายใจได้มีเล่มพร้อมโอนทุกคันนะคะ อ่าเล่มของเรามีเซฟไว้อยู่แล้วนะคะ เก็บไว้นะเซฟเรียบร้อย ไม่มีเอาไปวางไว้ที่ไหนแน่นอน ส่วนด้านท้ายไฟเห็นไหมคะไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายใสๆไม่มีรอยแตก ไม่มีลายงาไฟซ้ายนะคะ ใสทั้งคู่บอกเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากรุ่นนี้น่าซื้อน่าใช้นะคะอ่ะในส่วนของนะคะ เครื่องนะคะต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าตัวเครื่องของน้องจะเป็นยังไง แต่ก่อนที่จะมาแวะตัวเครื่องมาดูด้านคนขับกันนิดนึงนะคะ เอาให้แบบพี่แบบเหมือนมาดูเองเลยอะ่ะ เหมือนมาดูเองนะคะ เหมือนมาดูเอง ที่ศูนย์เลย เหมือนมาดูเองที่บริษัทเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะจ๊ะ อ่า เปิดให้เลยเรียวๆนะคะ พี่คะอยากดูจัดให้นะคะ อยากดูจัดให้มาดูเครื่องยนต์เรียวๆกันบ้างเนี่ยเปิดฝากระโปรงให้ดูแป๊บหนึ่งนะพี่นะ อ่าในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ พี่จ๋าเครื่องยนต์เรามาดูใกล้ๆไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วนะคะ เรานะคะนี่นี่เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขแน่นอนนะพี่นะ มาดูในส่วนหัวน็อตนะคะ เดิมๆทุกจุดนะคะ พี่จ๋าเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแน่นอนคานหน้าคานฝากระโปรงไม่มีนะพี่นะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบเครื่องยนต์แห้งนะคะ แบตเตอรี่นะคะ ยังใช้งานได้อีกยาวๆ เครื่องยนต์แท้โตโยต้ารุ่นนี้เป็น วี วี ที วี วี ที ไอ เป็นแบบดูออนะพี่เป็นดูออนะจ๊ะพี่คะอ้าวดูแลรักษาของเหลวให้นะคะ ดูแลให้หมดไม่ต้องห่วงเรามีรับประกันหลังการขายอยู่แล้วนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่เหลือเต็มเต็มแผ่นไม่ต้องห่วง ให้ดูฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆของโตโยต้านะคะ พี่จ๋าเห็นไหมคะไม่มีส่วนไหนที่จะบอกว่าเราเปลี่ยนมานะคะ รอยนะคะ มีรอยการใช้งานถูกต้องแสดงว่า เป็นฝาแท้ๆไม่ได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนมามันจะต้องไม่มีรอยแล้วสีมันจะต้องสีหนาๆนี่เคาะให้ดูเลยสีบางๆค่ะ สติกเกอร์รับประกันนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีรอยแกะไม่มีรอยฉีกนะคะ พี่จ๋าสบายใจได้นะคะ อ่ะอย่าลืมนะ ถ้าสนใจนะคะ ถ้าสนใจน้องนะคะ ติดต่ออยู่มาได้เลยนะคะ ตามช่องทางตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะพี่นะ อยากดูรถอีกทีวิดีโอคอลให้ได้พี่จ๋าถ้าสนใจยังไงนะคะ รีบรีบรีบจับรีบจองจองให้ไว คลิกให้ไว add ไลน์มาทักมาทุกช่องทางอิวมีให้หมดนะคะ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนช่องด้วยนะคะอิวมีคลิปมีรถเข้าใหม่ทุกวัน มีรถสวยๆ อัปเดตทุกวัน ใครไว ใครทัน ใครได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เซลล์อยู่ด้วยนะคะพี่คะอ่าถ้ามี ข้อมูลด้านใดที่ให้ ไปแล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้นะที่นี้ ต่างจังหวัดออกได้นะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่จังหวัดไหนดูแลได้หมดนะคะ บริการถึงหน้าบ้านทั้งเรื่องเอกสารและส่งรถเรามีรถสไลด์ส่งให้อยู่แล้วนะคะ พี่จ๋าหรือจะมาเจอกันที่บริษัทเพชรยนต์ที่เสรีไทยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครหรือติดต่อเข้ามานะคะ ติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ให้ไว้นี้จ้าสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ